อ๋อชินเขาบอกว่าถอนตัวแล้ววางตัวแล้วไม่เอาแล้วสู้พอไม่ไหว
ค่ะอู้บอกสู้พอไม่ไหวด้วยเหรอ
เออ เออจริงจริงเราว่าไงคะจริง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 
พูดเองเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่คือเราก็เป็นเพื่อนกันอย่างที่ชินบอกค่ะเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอมาใช่แล้วก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ใช่
เขาถอนตัวไปจริงๆไหมคะหยุดการสนทนาหรืออะไรยังไง
คือ ใช่ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้คุยกันแล้วค่ะ
กับชินน่ะเหรอคะ
ใช่ก็ไม่มีการแบบทักทายก็ยังแต่ว่าก็ยังเจอหน้ากันก็ยังปกตินะคะ
ได้ถามไหมคะว่าเป็นอะไร
ไม่ได้ถามเลยใช่เพราะว่าเราก็ยังเหมือนเดิมต่อกันนะคะ
คือเหมือนเขาก็รู้ตัวไหมคะว่าแบบเอ้ยเราก็ไม่ยอมเปิดใจสักทีอะไรเงี้ย
คือเขาก็ออกตัว
เออไม่หรอกค่ะจริงๆจริงๆชินเป็นคนน่ารักใช่ไม่อยากให้พูดเหมือนกับเขาดูแบบไม่ดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็ชัดเจนมาตลอดว่าเขาจีบหนูอยู่อะไร
ค่ะใช่ใช่มันก็ขอบคุณคือชินให้เกียรติมินมาตลอดเพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาที่มินต้องให้เกียรติชินบ้าง
แสดงว่าเรารู้ว่าเขาถอนตัวแล้วใช่ไหมจากที่เขาเงียบๆไป
ก็ เออก็ตอนนี้ก็บอกได้เลยก็พูดตามตรงว่าเงียบ
พอเขาหายไปรู้สึกใจหายบ้างไหม
เขามีมาบอกไหมว่าจะไปแล้วนะแต่ไม่
จริงๆเราเจอกันเราก็ยังคุยกันได้เหมือนเดิมใช่มันไม่ใช่ปัญหาร้ายแรงแห่งชาติอะไรขนาดนั้นนะคะพี่
อืม อ่า
มินมีวิววิวไหมตอนนี้อะไร
ใช่
<laughs> วิววิว
มันคือเรื่องธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยคือเราเจอกันเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ
พอชินหายไปแล้วพอดีดาเลยไหมคะตอนนี้
<laughs> ก็ยังเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าจริงๆก็ไม่มีโอกาสได้เจอทั้งคู่จริงจังแต่ว่าอย่างพอสเองก็ยังเจอกันตามงานบ้างเพราะว่าก็อย่างเนี้ยมีงานด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่พอสก็ เวลาเจอกันเราก็ไม่ค่อยพูดอะไรเรื่องพวกนี้เยอะอะค่ะใช่เราก็จะพูดเรื่องงานซะส่วนใหญ่
อืม อย่างที่จินหายไปนี้เราแบบมีแบบไปไลน์ถามเขาบ้างไหมทักไปบ้างไหม
ไม่เป็นไรไลน์อะไรไม่ก็ไม่ได้ทักค่ะใช่
แสดงว่าเราก็ปล่อยเขาไปไม่ได้รั้งอะไร
คือเราก็เป็นเพื่อนที่ดีกันมาตลอดเสมอมานะคะแล้วชินก็น่ารักกับมินใช่เพราะฉะนั้นแค่นั้นมันก็เป็นความบริสุทธิ์ของเพื่อนที่น่ารักแล้วอ่ะไม่อยากให้มันมองไปทางที่ไม่ดีกับตัวชินแล้วก็ตัวมินเองด้วย
มินคะหลายคนก็มองว่าที่เราไม่ยอมเปิดใจให้ชินสักทีเนี่ยเป็นเพราะว่าคู่แข่งอย่างพอสเป็นถึงขั้นพระเอกส่วนชินเนี่ยเขาเป็นแบบแค่นักร้องอะไรอย่างเงี้ย
มินคิดว่าการที่เรารักใครสักคนอะนะคะมันไม่เกี่ยวหรอกค่ะว่าเขาจะเป็นใครหรือว่าทำอะไรมันอยู่ที่ว่า มันใช่ไหมเวลามันเหมาะสมหรือยังแล้วก็ คือพี่ๆคงเคยเจออะค่ะการรักใครสักคนคงไม่ต้องมีเหตุผลนะคะ
แล้วอย่าง
ชินก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ <laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะแต่ว่าคือวันนี้ ตัวมินเองก็อาจจะยังไม่พร้อมในหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ว่าใครใครไม่ดีอันเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าทุกอย่างอยู่ที่เวลาและความเหมาะสม
แล้วอย่างพอได้ถือว่าใช่ไหมคะ
จริงๆพอสก็เป็นเพื่อนที่น่ารักกับมินมาตลอดนะคะแล้วก็ พอสก็ให้เกียรติมินนะเพราะฉะนั้นมันก็พอแล้วสำหรับทุกวันนี้ใช่ก็เหมือนเดิม
แต่หลายคนมองว่ากับพรนี่เหมือนเป็นกระแส ละคร
ก็ใช่ค่ะก็อย่างหยกเลือดมังกรมันก็จบมาสักพักแต่ว่าก็ยังมีกระแสลายๆก็เป็นธรรมดาของละครเวลาจบไปอะนะคะใช่ ก็มีบ้าง
แล้วพอนี่มีสิทธิ์ไหมคะมาวินระดับหนึ่งอะไรอย่างนี้
เออ
แต่ไร้คู่แข่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวไม่ละค่ะคือ มินว่าอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องอะไรที่เรายังตอบไม่ได้อะนะคะใช่เพราะว่าตัวมินเองก็ยังมีหน้าที่ที่ต้องทำหลาย ๆ อย่าง แล้วเราก็ทั้งคู่ก็การงานของเรามันก็กำลังไปได้ดีอะค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องรีบเพราะว่า พอสเองก็ยังสนุกกับการทำงาน แล้วก็สนุกกับชีวิตในวัยของพอสอะไรอย่างเงี้ยใช่เราตัวเราเองก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ดีแล้วแล้วก็คือทุกคนก็น่ารักต่อกัน
แต่ตอนนี้คุยกับพอเยอะที่สุดใช่ไหมคะ
คือเรามีโอกาสได้เจอกันเยอะใช่เนี่ยก็มีงานด้วยกันค่อนข้างเยอะอะค่ะใช่
อืม
ในฐานะเพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่คือเวลาเราทำงานใช่ค่ะแน่นอนใช่ก็เหมือนกับว่า คือผู้จัดการเราก็จะหางาน แล้วมันก็เหมือนเป็นกระแสละครคือแบบคนก็จะ request อยู่แล้วว่าแบบเอ้ยขอมินคู่พอสได้ไหมขอพอสคู่มินได้ไหมหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นลักษณะของการทำงานอยู่แล้ว ซึ่ง ละครเรื่องล่าสุดก็คือพอสค่ะ
เพื่อนนี่เพื่อนที่พัฒนาได้หรือเพื่อนเท่านั้น
โอ้โหอันนี้ตอบยากมากเลยอ่ะ
เออ
มันก็ตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าจริง ๆ มันก็พัฒนาได้ใช่
อ่า
มันก็พัฒนาได้แต่ว่าณวันนี้มันพอแค่นี้
อืม
เมื่อกี้บอกว่า
มีแบบเจ้าชู้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
พอสเหรอคะพอสเจ้าชู้ไหมอันนี้มินไม่รู้เพราะมินไม่ได้ไปตามติดชีวิตพอสตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็สำหรับมินเอง พอสก็เป็นเพื่อนที่น่ารัก แล้วก็เวลามีอะไรเขาก็เล่าให้มินฟังนะใช่เราก็จะรู้สึกว่าเขาก็คือผู้ชายคนหนึ่งที่แบบ ก็มีอะไรก็ปรึกษาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้ชิดกันบ่อยๆไม่มีหวั่นไหวบ้าง
มันทุกวันนี้มันยังไม่มีอะไรอะค่ะใช่
มีมันมีสแกมรูปหนึ่งที่เราลงรูปแล้วเราเขียนว่าไอ้บ้าแล้วก็หัวใจอะไรเงี้ยคนก็เลยไปโยงเป็น
อืม
MV ที่พอเคยเล่น
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
คือแฟนคลับมิน
เออเออ
แฟนคลับมินจะคุยกันค่ะ แล้วแบบว่าเหมือนแบบไอ้บ้า
เออ
เออใช่บ้าไอ้บ้าอะไรเงี้ยใช่ใช่คือคลับมินอะมินนี่คลับอะค่ะใช่ก็จะมีคุยกันเป็นเรื่องของแฟนคลับมากกว่า
เออไม่ได้มีสื่อ อืม
เมื่อกี้เห็นบอกว่ายังไม่พร้อมเรื่องความรักวางไว้ไหมว่าต้องอายุเท่าไหร่เมื่อไหร่ยังไง
ไม่มีค่ะ แต่อย่างที่มินบอกค่ะว่าถ้ามินพร้อมในเรื่องต่างๆ เช่นเรียนให้มันแบบให้มันรอดสักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลาย ๆ อย่างที่มันคงพร้อมมากกว่านี้เร็วๆนี้นะคะ ก็คิดว่าตรงนั้นก็น่าจะมีลุ้นน่ะใช่เพราะว่า
ขนาดยังไม่พร้อมว่ามีข่าวกับหนุ่มๆตลอดเลยไม่ขาดเลย
ก็รออีกสักพักดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณพ่อก็แบบมาดูแบบมาดูแลใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างจะเกรงใจคุณพ่อด้วยในหลาย ๆเรื่อง
เอาเป็นว่าถ้าตอนนี้พูดว่าดูใจกับพอสอยู่นี่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะคือดูอะไรอะ
อืม
<laughs> ดูอะไรเพราะว่าเราทำงานด้วยกันแค่นั้น